ครับวันนี้อยู่กับรายการแชมป์อยากอวดนี้อยู่กับแชมป์แล้วก็อยู่กับ
สวัสดีครับ อ่าคุณครับผมอ่า
อ่าวันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินมีร้านอาหารเปิดใหม่
อ่า ใช่
ชื่อร้านว่าลาวญวน
อ่าเอายวนใบตำมั่ว
อ่า ใช่ไหมไปตำมั่วอ่าลาวญวนจะเป็นอาหารลาวกับอาหารยวน
อ่า ใช่
ใช่ไหมแล้วเป็นก็คือ
ซึ่งเราเคยกินไหม
ไม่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 คุ้นเคยเลยโคตรโคตรจะไม่คุ้นเคยเลย
ไม่เคย อ่าวันนี้เราก็เลยมาลองอยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่า
อ่า แต่จริงๆมันก็เป็นอาหารไทยด้วยใช่ไหม
มันก็ออกแนวแบบไทยลาวประมาณนี้ดีกว่า
เออไทยลาวอย่างนี้ดีกว่าเป็นมีพวกส้มตำมีตำมั่วตำถาด
อ่าเป็นแบบ ใช่ประมาณนี้อืม
อ่าให้มีเมนูหลากหลายอ่านี้
อืม
อ่าเราก็สั่ง
สั่งเป็น สั่งมาวันสี่ห้าเมนูเนาะ
อ่าสั่งทั้งหมดสี่ห้าเมนูแล้วตอนนี้ที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยอันนี้มีอย่างแรกเลยที่มาเลยก็คือเขาเรียกผัดหมี่มั่ว
ใช่เป็นแบบ อ่ามีมั่วก็
ผัดหมี่มั่ว
มันคล้ายๆผัดไทยบ้านเราดูจากรูปร่างหน้าตานะเออ
เอออารมณ์คล้ายๆผัดไทย ก็จะเป็นเหมือนเอาไข่โปะด้านบนใช่ไหมก็เป็นเครื่องก็จะแต่ที่แปลกก็คือมีเป็นลูกชิ้นปลาเนาะใช่ไหมเป็นลูกชิ้นปลา
อ่า ใช่ไหมหรือว่าเต้าหู้ลูกชิ้นปลาหรือเต้าหู้
ลูกชิ้นปลานะ
ไม่แน่ใจ
ไอ้ปุ่นชิมก่อน
ชิมก่อนเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนี่นะร้านเขาก็ห่ออุปกรณ์มาให้เรียบร้อย
อ่า
นี่เดี๋ยวเราขอแกะก่อน อ่านี่ เดี๋ยวลอง นี่เป็นชิ้นประมาณนี้
นี่นะปิดปิดตาปั๊บอ่าโฟกัสจะชัดทันที
อ่าครับ เดี๋ยวเราลองให้ดู
อ่า
เอาเลยลูกลูกชิ้นปลา
คือกล้วย อ๋อโอเคลูกชิ้นปลาทอดก็คือคือกล้วยแหละอ่าแล้วก็จะเป็นเครื่องเป็นถั่วเป็นพริก
อืม อ่า
แล้วก็เส้นข้างล่างก็เหมือนผัดไทยไหม
อืม
เหมือนผัดไทยแล้วก็เมนูต่อมาจะเป็น
ประมาณน่าจะประมาณ
ไก่ทอดริมโขง
อืม
อ่านี่ดูไก่
แหมเลือกชิ้นดีด้วยนะเลือกชิ้นน่องด้วยนะ
อ่าเดเดเด
อื ม
เป็นไก่ละ
ติดตามเหมือนว่า
ถือนานไม่ได้นะร้อน
อืมไก่ทอดมันมีวิธีกินนะแต่ว่า บ้านๆบ้านๆกินแบบบ้าน
ไก่ทอดริมโขงเนี่ยเขามากับอะไรก่อนอันเนี้ย อันนี้
ๆใครมันมันน่าจะเป็นน้ำพริก
น้ำพริกใช่ไหม
ต้องเราเดี๋ยวเรามาลองให้ดูว่าน้ำพริกอ่ะมันเผ็ดกันไหนอย่างแรกเนี่ยเราต้องปั้นข้าวเหนียวก่อน
อืมล้างมือแล้วใช่ไหมเนี่ย
ปั้นข้าวเหนียวกำๆล้างแล้วล้างแล้วเมื่อกี้ล้างแอลกอฮอล์แล้ว
โอเค
นี่นี่แล้วก็ควัก ควักน้ำพริก อ่า แล้วก็ ฉีกไก่ฉีกไก่ นี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
โปะไปอย่างงี้
ไก่ ไก่เนื้อเด้งมากเลยนะ
กินแบบซูชิกินแบบซูชิ อือหือ
อร่อยไหม
เค็มเค็มเผ็ดเผ็ดนัวนัว
อืม
คล้ายๆน้ำจิ้มแบบว่าตัวแบบเรียกรสชาติไก่เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้อืม
อืม อ่ะแล้วก็อันนี้ไก่ทอดริมโขงแล้วต่อไปเป็นถาดยวน
อ่าต่อ อืม
ถาดยวนอ่ะก็จะมีในถาดก็จะมีเป็นอ่าปอเปี๊ยะเนาะปอเปี๊ยะทอดหมูยอทอดหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
แล้วก็กุ้ง
แล้วก็กุ้งพันชั้นอ้อย
กุ้งผัดน้ำอ้อยอ่ากุ้งผัดน้ำอ้อยเป็นไงเป็นอย่างนี้นี่
อืมน้ำจิ้ม
นี่ มันพันๆอย่างนี้อ่ะ
อืม
ถ้าใครเคยแบบว่า คล้ายๆจับหลักบ้านเราใช่ไหมที่แบบ
เออเออถ้าอาหารอาหารบ้านเราจะ
อ่าเป็นแบบรูปทรงเดียวกัน
ใช่
อ่ามันเป็นกุ้งอันนี้เป็นกุ้งนะ
แล้วก็บางคนเรียกจับหลังบางคนเรียกแกงลอนใช่ไหมอาจจะเป็นทรงนั้น
อ่า ใช่คล้ายๆกันเลย
แล้วก็ตัวน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วเนาะ
อืมคล้ายๆเป็นน้ำจิ้มหวานใส่ถั่วอืม
อ่า ใช่อ่าเดี๋ยวคุณคุณโซโล่ให้ดูดูสักชิ้นไหมลองชิมชิมไหมหน่อยไหม
แล้วต่อ อ่าชิมปอเปี๊ยะแล้วกัน ใช่ไหมปอเปี๊ยะ
อ่า วิธีการกินก็เอาน้ำจิ้มราดอย่างนี้อ่า
อ่านี่น่าจะ basic basic เลยอันนี้กินง่าย
ใช่แล้วก็ ฟ้าบ
อือหือ
ต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจที่นี่ ก็คือเมี่ยงปลาทับทิม เมี่ยงปลาทับทิมจะมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
อืม
อ่าเขาเขาก็เจียนมาให้แล้วล่ะเจียนเอาไปทอดแล้วก็มากับเครื่องก็คือมีพวกมะนาว
อ่า อืม
หอมแดงซอยตะไคร้พริกพริกขี้หนูสวนมั้ง
ใช่ไหม
กระเทียมหั่นแล้วก็มีถั่ว
เขาให้เขาให้เอาเอาเนี่ยตัวผักผักกาดใช่ไหม
ลิสง อ่าผักกาด
ผักกาดห่อเป็นเมี่ยงอ่าแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม
อ่าใช่ก็จะมีขนมจีนมาให้ด้วยให้อยู่ในชุดเมี่ยง
อืมกินคล้ายๆเป็ดปักกิ่งนี่
อ่า
นะใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วก็สุดท้าย ยังท้ายสุดท้ายยังอ๋อยังยังมีอีกอย่างหนึ่งคือหมูยอทรงเครื่องหมูยอทรงเครื่องจะเป็นมาเป็นเหมือนหมูยออุบลใหญ่ๆเนาะ
หมูยอหมูยอนี่หมูยอ แล้วเครื่อง อืมใช่เป็นเป็นคล้ายๆผ่ามาเป็นแบบ
ใช่ไหม อืม
คล้ายๆพิซซ่าผ่ามาแปดเหลี่ยม
รส คือเขาใส่เขาราดเครื่องมาข้างบนน่ะ
ใช่
อ่ามีเป็นพวกเครื่องหอมแดงแล้วก็เป็นผักชีลาวเนาะ มีแครอท
กลิ่นคล้ายๆพวกลาบแบบอืม
อ่าลองชิมดูลองชิมดิว่าแซ่บไหม
ลาบหมูยอมาแล้ว อืม
อร่อยไหม
ชัดเจนแล้วเป็นลาบ
อ๋อก็คือเป็นข้างบนเป็นเครื่องก็คือเป็นลาบ
มันผงลาบอืมใช่
อ่าโอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราสั่งมาวันนี้คือส้มตำทอด
อื
ส้มตำทอดจะมาจะแยกก็คือตัวตัวตัวเส้นมะละกอเขาจะไปไปทอด
ม ใช่
แล้วก็ตัว อ่าตัวน้ำส้มตำเขาจะแยกออกมาให้ด้านข้าง
ตัวน้ำ อ่า สำหรับคนที่แบบว่าชอบชอบส้มตำสมัยใหม่จะเป็นอย่างนี้
อ่าเป็น modern modern ส้มตำหน่อย
ใช่
อ่า
อืม
เส้นโอเคไหม
อืมกรอบชัดเจน
กรอบ อืม
อืม
แล้วถ้ากินเอ้ยเราเราเอาจิ้มหรือว่าเราเอาราดปกติ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นราดมากกว่า
เอาราดมากกว่าใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าจิ้มมันจะเหมือนน้ำจิ้มไปเขาจะแบบราดให้แบบให้มันทั่วถึง
อ่า
อ่า
เออแล้วก็
ประมาณนี้
เราก็ของพวกเนี้ยของดีๆก็ต้องกินคู่กับข้าวสวยไม่ก็ข้าวเหนียวเนาะแล้วแต่คนชอบ่
ใช ใช่
หมี่เส้นหมี่ขาวแล้วเขาก็มี
อืม
แล้วอีกอย่างที่ในเมนูแต่วันนี้เราไม่ได้สั่งมาก็คือเห็นมีพวกตำถาดด้วย
อ่า
คือถ้าใครอยากกินตำถาดที่นี่ก็มี
ใช่
อ่าแล้วดูเออเมนูค่อนข้างเยอะ
มีเยอะเมนูเยอะมากอืม
แล้วก็ มีงั้นเดี๋ยว
หิวยังหิวยัง
ยังหิวแล้วอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวแชมป์กับบุญขอตัวไปกินก่อน
ยังหิวแล้วแล้ว อ่าเราไปโซโล่กันก่อน
โอเค
A few moments later.
โอเคเราก็กินกันเรียบร้อยแล้ว
อืมเมื่อกี้
แต่รสชาติโดยรวม
ถือว่าอร่อยนะถือว่าแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย
อืม เป็นอาหาร ลาวไทยลาวญวนเนี่ยขึ้นห้างที่รสชาติถือว่าแซ่บได้ในระดับหนึ่งเลย
ใช่เพราะว่าแต่ว่าถือว่าว่าแซ่บมากไหมก็แบบกลางๆนะยังกลางๆเพราะว่า
อืม
ด้วยที่ว่าเป็นอาหารห้างด้วยแหละ ก็จะเป็นแบบ
อืม รสชาติแบบปรับเบสมาให้แบบเหมาะกับ
อ่าทุกเพศทุกวัยอย่างเงี้ยทุกเพศทุกวัยอ่า
อ่าอ่าทุกเพศทุกวัยเด็กๆทานได้
ผู้ใหญ่ทานดี
อ่าโอเค
สาวๆพามาได้เออ
เออ อ่าเดี๋ยวสรุปราคาให้ทั้งหมดที่เราสั่งไปเนี่ยทั้งหมดมันหกอย่างเนาะอยู่ที่พันห้าร้อยสามสิบเจ็ดบาท
พันห้าร้อยบาท
ถามว่าราคาแรงไหมก็ เราอาหารห้างก็เอ่อตีไปปกติดีกว่า
ปกติดีกว่า ปกติดีแล้วปกติดีกว่า
ในห้างเรากินกันวันนี้วันนี้เรากินกันสี่คน
อ่า
อ่า
แต่ปกติถ้าหมดเนี่ยนะสี่คนที่เรากินแล้วกินไม่หมดควรจะเป็นสักประมาณหกถึงแปดคน
เออใช่ใช่ควรจะหกนะ
ที่เราสั่งมาเดี๋ยวเออ
ใช่เพราะว่าอาหารจานเขาไม่เล็กนะ
ใช่ตอนแรกนึกว่าสั่งมานึกว่าจะเล็กไงนึกว่าจานแบบแบบว่าหย่อมหย่อม
เพราะ อ่าเหมือน
ที่ไหนได้จานแบบโอ้โห เหมือนจานเปย์อ่ะ
<laughs> แล้วก็ตัวอ่ะฉันสรุปราคาให้ก็มีตัวไก่ทอดริมโขงเนี่ยราคามันแปดชิ้นสองร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ตัว ถาดยวนก็คือที่มีปอเปี๊ยะมีอะไรเนี่ยสามร้อยยี่สิบบาทเมี่ยงปลาทับทิมสามร้อยสี่สิบบาท
อ่า อืม
แล้วก็ผัดหมี่มั่วร้อยหกร้อยหกสิบบาท
อืม
หมูยอทรงเครื่องร้อยสิบบาทส้มตำทอดร้อยห้าสิบบาท อ่ะข้าวเหนียวยี่สิบข้าวสวยยี่สิบ
อืม ประมาณนี้
น้ำแข็งมีน้ำแข็งราคาแก้วละสามบาทนะ
อ่า
แต่ถ้าไม่เอาน้ำแข็งก็บอกเขาไปว่าแก้วเปล่าแก้วเปล่าไม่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 คิดตังค์
ได้ แต่จริงๆถ้าง่ายสุดเลยสั่ง refill ที่นี่มี refill ด้วย
เออ refill มีโค้ก refill สี่สิบเก้าบาท
อ่า ใช่จบเลยไม่ต้องนี่มาก
อ่าน้ำเปล่าก็ขวดละยี่สิบ
อืม
โอเค ก็วันนี้ก็เป็น
ก็อิ่มกันแล้วยังไงให้อยากให้เพื่อนๆลองมาดูกันลองติดตามลองอะไรตามตามมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนี่
ใช่ อ่า ใช่อยู่ชั้นใต้ดินอยู่หน้าหน้าท็อปเลย
ใช่มาง่ายๆเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าผ่านรถใต้ดินก็ผ่าน
อ่า ใช่เพราะช่วงนี้เราก็จะวนเวียนอยู่แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวเพราะว่าเราไปไหนไม่ไม่ได้
ใช่ ใช่ไปไหนไกลไม่ได้
เราก็จะรีบมารีบไปนะ
อืมใช่
ถ่ายเสร็จปั๊บกลับบ้านปุ๊บเลย
อ่า
<laughs> โอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแชมป์อยากอวดด้วยครับแล้วคราวหน้ามาเจอกับแชมป์กระปุ่นใหม่
อ่า ได้
นะครับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย